สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับอาจารย์กุ๊กไก่เจ้าของเพจแม่หมอ นะคะ กับวิดีโอในเรื่องของการดึงพลัง แล้วก็ทำให้จิตใจของคุณมีพลังนะคะ ตอนเช้า คุณตื่นขึ้นมานะคะ คุณก็จะรู้สึกห่อเหี่ยว ไม่อยากจะออกไปทำงาน ไม่อยากจะออกไปไหนจริงไหมคะ แต่อาจารย์แนะนำวิธีการก็คือให้คุณลุกขึ้นมาปั๊บเนี่ย คุณขอบคุณเลยค่ะว่าวันนี้ขอบคุณมากๆเลย ขอบคุณทุกสรรพสิ่ง ขอบคุณทุกๆสิ่งทุกๆอย่างที่เข้ามาอยู่ในชีวิตของเรา ที่ทำให้ชีวิตของเรามีความสุข ที่ทำให้เราสามารถหายใจได้อีกหนึ่งวัน ที่ทำให้เรานะคะลืมตาตื่นขึ้นมา ขอบคุณร่างกาย ขอบคุณ จักรวาล ขอบคุณสรรพสิ่งที่ทำให้เรานะคะไม่ห่อเหี่ยว ไม่หดหู่ แล้วก็สามารถผ่านพ้นอุปสรรคต่างๆ ปัญหาต่างๆได้มาในทุกๆวัน แล้วก็ขอบคุณบุญที่เราได้เคยสร้างเคยทำมานะคะ ที่ทำให้เราสามารถจะผ่านพ้นวิกฤตหรืออุปสรรค ทำให้เรามีสติมีปัญญาในการที่จะก้าวข้ามผ่านเกี่ยวกับเรื่องของความเครียด ความอึดอัดนะคะ รวมถึงคนที่คิดไม่ดีก็สามารถผ่านพ้นไปได้นะคะ เราอาจจะโดนดุโดนตำหนิโดนด่าในเรื่องของงานของการ แต่เราก็ยังมีสติที่ทำให้ผ่านพ้นสิ่งเหล่านี้มาได้ ขอบคุณจริงๆกับสิ่งที่ทำให้เรามีความสุข ขอบคุณทุกๆอย่างนะคะ ที่นะคะ ขอบคุณเพื่อน ที่เข้ามาให้คำแนะนำ ให้คำปรึกษา ขอบคุณคนรักที่ให้ความรักความอบอุ่นกับตัวเรา ที่ทำให้เรามีกำลังใจในการที่จะต่อสู้ ขอบคุณที่ดินที่ทางที่เขาให้เราพึ่งพิงอาศัยไม่เปียกฝนนะคะ ขอบคุณรถที่เขา อำนวยความสะดวกนะคะ ให้กับตัวเรา ขอบคุณเงินตราที่เขาเข้ามาหาเรา อย่างไม่หยุดยั้งนะคะ มาในทุกทิศทุกทางที่ทำให้เรามีความสุขนะคะ ดังนั้น คุณลองดูสิคะว่า จริงๆแล้วชีวิตของคุณไม่ได้แย่เลยนะคะ คุณยังมีสิ่งดีๆที่เข้ามาในชีวิตของคุณมากมาย ที่ทำให้คุณยังมีความสุขและยังมีชีวิตอยู่ได้ ถึงแม้ว่ามันอาจจะเหนื่อย มันอาจจะลำบาก หรือบางครั้งคุณอาจจะรู้สึกว่าคุณมีน้อยกว่าคนอื่น แต่เชื่อเถอะค่ะว่าสักวันหนึ่งที่คุณจะดีขึ้น มันกำลังจะมาถึง คุณต้องเชื่อในตัวของตัวเอง ต้องเชื่อในสิ่งที่คุณทำและความดีที่คุณกระทำนะคะ มันจะส่งเสริมให้คุณมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นแน่นอน อย่าเพิ่งยอมแพ้ กับโชคชะตา อย่าเพิ่งยอมแพ้กับสิ่งที่คุณเจอนะคะ อย่าเพิ่งยอมแพ้กับสิ่งที่มันทำให้คุณห่อเหี่ยวและหดหู่นะคะ